สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ Double S Gamer วันนี้มากันอีกแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลา ตี 5:33นะครับ ก็จะมาเปิดการ์ดซึ่งจะมาเปิดทำไมก็ไม่รู้นะครับก็อยากให้ดูก็เปิดดูกันไปเถอะนะครับ หลุดมาก็กด Subscribe like share ครับไอ้เหี้ยมึงใครเนี่ย โอเคครับเปิดกันเรื่อยๆครับก็มีกันแค่นี้มาเปิดเรื่อยลงเรื่อยๆบ้าเลย แล้วก็กดติดตาม Subscribe like share ผมด้วยนะครับผมก็แค่ นะ พูดแล้วก็เศร้าตัวเองก็แค่ เขาเรียกว่าอะไรวะ เกมเมอร์ก็กากคนหนึ่งนี่เห็นรับผมไว้ในอ้อมใจกดไลค์สักที นั่นแหละกดไปเถอะ มันคงไม่ทำให้มือเน่าเลยครับก็กดไปเถอะกูจะทำเสียงแบบนี้ทำไมก็นะครับฝากกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ Subscribe เฉยๆก็ได้ไม่ต้องดูคลิปผมก็ได้นะครับผมก็ไม่ว่าอะไรแต่ดูก็จะดีเป็นอย่างมากนะครับโอเคครับ สรุปคือกูเปิดมานี่แม่งกากตายครับ กูเปิดเชี่ยอะไรกูเนี่ยโอ้โห คือเอาง่ายๆว่ากากอะไรมาเนี่ย เอ้ยมาดูโอ้ขายโอ้โอเคโอเคไปเลยไปเอากูขายปีละผลเลยอ๋อชิบหาย ขายผิด ทำไมขายแพงกันจังเลย นี่ครับเราจะมาสอนการตลาดนะนี่ ผมมันขาย400กันใช่ไหมเราก็ขาย3นี่เราก็ขาย3 3เท่าไหร่39นี่มันตัวเดียวโดดๆเราเกรียนเนี่ย มึงใคร1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9ตัว9 9 9เอาไงดี หาอะไรที่มันถูกๆซื้อหน่อย นี่แหละถูกๆพอจะมีสัก200ไหมกล่องสัก200ทำไมแพงจังเลย เนี่ยของแดงอะไร สองกล่องอะไรโอ้โห ซื้อกล่องเดียวเลยพอเลย จะมีสัก200ไหมอย่างเงี้ย นะ ออกมาเถอะนะไอ้เชี่ยกูรู้แล้ว มาซื้อมา ซื้อมาเชี่ยใครมาแว้นแถวนี้ นะครับนะครับว่า นี่กากเนี่ยมันจะได้แบบ ประตึงทึงกันหรือไงนะครับ โอมเหี้ยอะไรล่ะเปิดมาดิ เอฟเฟกต์เยอะจังเลยนะครับมึงเอาไปเตะกับพ่อนะครับกำลังลีก เข้ามาก็เซ็งกันเลยเอาทำอะไรดี ทำอะไรดี ไม่ทำอะไรแล้วล่ะเดี๋ยวมาคลิปหน้าหรอคลิปหน้าอย่ามาตีบวกตัวอะไร อ่ะบวกตัว อันนี้อ่ะ นี่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาตีบวก5โอเคคลิปหน้าบ๊ายบาย